ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อลูกคิดนะครับ ทำสวนอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อนะครับ ทำอยู่ที่หมู่บ้านวังปลาช่อนนะครับ ที่นี่ก็ปลูกทุเรียนประมาณ 80 ต้นครับ อย่างพื้นที่บ้านเราก็ หลักๆก็ทำเกษตรกรกันนะครับ คือหลักๆที่นี่ก็มีสวนแตง สวนถั่ว แล้วก็ทำทุเรียนกันนะครับ อย่างหลักๆภาคกลางก็เป็นพื้นที่ที่น่าปลูก พืชไม้อย่างทุเรียนมากเลยนะครับ อย่างพืชผลไม้ก็สามารถบำรุงได้ง่าย พื้นที่ดี และหลักๆเลยที่ผมมาทำก็คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิด แล้วช่วงเข้ามหาลัยด้วยคือ ความคิดของวัยรุ่นอะไรเงี้ย คืออยากกลับมาช่วยพ่อแม่ช่วยทำงานที่สวนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากมาพัฒนารายย่อยเป็นกับของตัวเอง มีธุรกิจย่อยก็คืออย่างตอนนี้ก็ทำทุเรียนทำผักทำสวนปกติ พาไปดูการตรวจสอบของสวน 1 เลยคือดูความพร้อมของต้นทุเรียน 2 คือหลักการในการสะสมอาหาร 3 และคือการสังเกตความพร้อมของต้นทุเรียนว่ามีความพร้อมมากแค่ไหน 4 เลยคือช่วงนี้คือ รู้จักการวิธีการป้องกันเชื้อราในช่วงฝนชุก และการสะสมอาหารคือการบำรุงตาดอก และเปิดตาดอกโดยการใช้สูตรปุ๋ยต่างๆ โดยการมาประยุกต์ในการดูแลทุเรียน ครับ หลักๆตัวที่ผมใช้คือฮอร์โมนคือบูก้านะครับ แล้วก็เลนเค แล้วก็ฟักติโฟเลีย แล้วก็เฟอร์ติอีซีครับ และการปุ๋ยทางดินในการสะสมอาหารก็คือ 10 20 20 แล้วก็ 86 24 นะครับ ใช้ในการอัตราคือครึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ในการบำรุงต้นแล้วก็สะสมตาดอก
อ๋อแล้วฉีดไอ้ที่สะสมเนี่ยฉีดบ่อยขนาดไหนนะคะ
ครับ ที่ฉีดสะสมก็หลักๆก็บางทีก็ใช้5สูตร5 5 7 ก็ได้ครับ หรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับผมเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือต้นมีขนาดใหญ่ขึ้น ท้องกิ่งมีการลายคือการสะสมอาหารไว้ที่ท้องกิ่ง 3 คือมีการแตกใบอ่อนและใบขยายไว สะสมตั้งแต่ใบเพชรสลาดยันใบตันคือไวมากครับ ครับ หลักการในการดูความพร้อมของต้นทุเรียนก่อนทำสารนะครับ หลักๆเลยคือดูโคนภูพรนะครับ ว่ามีขนาดใหญ่ไหมว่าสะสมอาหารได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดูแขนงว่ามีขนาดใหญ่พอที่จะไว้ลูกไหวไหม แล้วก็ดูใบนะครับว่าตันพอหรือยังครับ อย่างถ้าใบตันแล้วก็สามารถสะสมอาหารได้ทำดอกได้นะครับ ถ้าอย่างใบตันก็จะดูใบที่มีสีเขียวออกเข้มๆนะครับ จะใบจะไม่ออกสีอ่อนถ้าอ่อนคืออาหารยังไม่พอนะครับ ครับและหลักๆที่อาจารย์ได้บอกไว้ก็คือให้ดูตรง ท่อนะครับว่ามีการสะสมอาหารมากน้อยแค่ไหนถ้าสารอาหารเยอะคือขั้วตรงนี้จะบวมนะครับ ตอนนี้ก็
สิงหากันยาก็ประมาณเดือนนะ
ประมาณ
เกือบเดือน
เกือบเดือนครับ
แล้วที่มีเห็นตาดอกใช่ไหมคะเพราะว่าสารมันเริ่มคลายแล้ว
ครับ ใช่ ครับ ครับอย่างต้นนี้ก็พอมีนะครับ ครับในช่วงนี้ฝนตกชุกก็ให้ระมัดระวังเรื่องรากันด้วยนะครับ อย่างหลักๆตอนนี้ก็ทำการเปิดโคนตัดหญ้าแล้วก็ฉีดบำรุงดินนะครับอย่างตัวลงดินหลักๆตอนนี้ก็เป็นแนะนำเป็นน้ำมังคุดนะครับโดยการบำรุงดินอย่างตัวหลักๆเช่นตอนนี้ที่สะสมอาหารและ บำรุงต้นก็จะเป็น 4-20-20 ครับในช่วงต่อไปก็คือการบำรุงดอกและก็การพัฒนาตาดอกทุเรียนฝากรับชมและติดตามกันด้วยนะครับใน EP หน้าขอบคุณครับ